โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2024 วันที่ 1 มิถุนายน เวลา 11:15 น.บราซิลพบอิตาลี ช่องถ่ายทอดสดบักกะบูทีวี เวลา 15 นาฬิกาโดมินิกันพบญี่ปุ่น ช่องถ่ายทอดสด VBTV เวลา 18 นาฬิกาทีมชาติไทยพบจีน ช่องถ่ายทอดสดช่อง 7 บักกะบูทีวี คืนวันที่ 1 มิถุนายน เวลาตี 1หรือวันที่ 2 มิถุนายน เวลา 1 นาฬิกาเกาหลีใต้พบตุรกี เวลา 4:30 น.โปแลนด์พบสหรัฐอเมริกา เวลา 8 นาฬิกาเซอร์เบียพบบัลแกเรีย ช่องถ่ายทอดสด VBTV